เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยอยากทำมาแล้ว น่าจะ สองสาม ปีแล้ว นั่นก็คือการที่ผมเนี่ยจะไปรีวิวโรงแรมม่านรูดในราคาที่แบบว่า ไม่ได้แพงมาก คือทุกคนที่ผมพามาที่เนี่ยคือผมเห็นแล้วมันแบบ เฮ้ย มันเจ๋งอ่ะ มันเจ๋งอ่ะ แล้วมันราคาก็ไม่ได้แพงมาก แล้วก็สามชั่วโมงเนี่ยมันก็ ราคาก็ เออ ไม่กี่บาท มันก็แพงกว่าโรงแรมม่านรูด ธรรมดาทั่วไปนิดหน่อย นะครับ อันนี้ที่ผมรู้ราคาเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเล่าให้ฟังมา ผมก็ศึกษามาใน YouTube แต่ผมไม่เคยไปนะ <laughs> นี่นะครับทุกคนตอนนี้นะครับ เรามาถึงทางเข้าแล้ว เข้าอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรนะ ทางเข้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ครับทุกคน ป้ายเขาจะเขียนว่า P villa ห้องพัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เลี้ยวเข้าไปเลย จองห้องไหนวะเนี่ย นี่ทุกคนเมื่อกี้ผมจองมานะ แล้วผมมาเช็คอินมาแล้วนะ ทางเข้าก็เป็นแบบนี้ ผมจะได้ห้องที่ วี สอง นะครับทุกคน นี่อีซ้ายมือ ซ้ายมือเรา โอเค ทุกคนตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับทุกคน ผมจะได้ห้องที่เป็น วี สอง นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่าข้างในเป็นยังไง แต่ขอบอกก่อนนะครับ ข้อเนี้ยที่เนี่ยข้อเสียคือ มันไม่มีม่านปิดเว้ย ใครๆมาก็ระวังให้หน่อยดีให้ก็ระวังให้ดีแล้วกันนะครับ ทุกคน เปิดเข้าไป ผมเปิดเปิดประตูเข้าไปแล้วนะครับ ทุกคน อ้าว ขวามือเนี่ยมันจะมีลักษณะของเป็นสระน้ำเล็กๆนะครับ ทุกคน น่าจะประมาณสี่คูณสี่โดยประมาณนะ ทุกคนใช้ได้สองคนสบายๆเลยนะครับ ทุกคน เปิดประตูเข้าไป เชี่ยห้องก็ใหญ่อยู่นะ นี่ ทุกคนเตียงเตียงเนี่ยน่าจะขนาดหกฟุต นะครับหกฟุต นะครับ ก็จะมีโซฟา หนึ่งตัวตรงนี้ครับนั่งสองคนนะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ทุกคน นี่ นี่โอ้โหแล้วก็แยกมาเป็นตัวนี้อีก นี่ครับ โอเค น่าจะมีราวๆประมาณนี้ประมาณนี้นี่เปิดม่านออกไปก็จะเห็นสระข้างนอกสระเล็กๆนะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก นี่ครับ มีตู้เย็น ตรงนี้หนึ่งแล้วก็มีทีวี นี่ครับ โอเค โอเค ทุกคนหลังจากที่เรารีวิวห้องเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีพิเศษอีกอย่างนึงครับ ก็คือว่าเขาเนี่ยจะมีเป็นลักษณะของเซตอาหารนะครับ ที่เอาไว้ อาหารก็เอาไว้กินเดี๋ยววะ เออ ก็ถูกแล้วไง อาหารที่เอาไว้กินนะครับทุกคน มันจะเป็นเซตที่แบบว่าเป็นถาดๆแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ไปลอยน้ำกินที่สระว่ายน้ำตรงข้างหน้านะ เมื่อกี้ผมลองสั่งไปแล้ว แต่ว่ามันจะเป็นเซตหนึ่งอ่ะ ห้าร้อยบาท มันจะทานได้สองคน แต่ว่าผมมาคนเดียวไง เมนูก็จะมีให้ลักษณะตามนี้นะครับ มันจะมีมีถุงยางด้วย แต่เสียดายไม่มีไซส์ผมอะ ของผมมันไซส์เจ็ดสิบไง มันเลยไม่มีไง ผมเลยสั่งไม่ได้นะครับทุกคน ก็จะมีพวกอาหารนะครับ มีข้าวผัด กะเพรา ข้าวหมู ข้าวหมู ข้าวผัดหมู ข้าวผัดพริกแกง มาม่าก็มี ขนมก็มีนะครับ น้ำดื่ม น้ำอัดลมนะครับ ห้องที่ผมรีวิวให้ทุกคนดูอะครับ วันนี้มันก็จะเป็นห้องไซส์ L ในราคาที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ต่อ สาม ชั่วโมงนะครับ ต่อ สาม ชั่วโมงนะครับ อ่า ไม่ไกลจากกรุงเทพ ไกลปะวะ ก็ไกลไหม ชั่วโมงหนึ่งขับรถมาชั่วโมงหนึ่งก็ เออ ก็แล้วแต่ แบบว่าที่ที่พามาดูวันนี้คือมันสำหรับคนที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ อยากจะทำอะไรที่แบบว่า เฮ้ย เบื่ออยู่บ้านไว้ขับรถมา ชั่วโมงนึงอาจจะไปเที่ยวแถวนี้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ทุกคนแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ มันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งเนาะ เราไม่ได้อยู่ถึงสามชั่วโมงแล้ว อยู่ชั่วโมงเดียวก็พอแล้วเนาะ แล้วไปเที่ยวต่อนะครับ เดี๋ยวรออาหารมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอาหารให้ดูนะครับทุกคน มาแล้วทุกคนอาหารนะครับ นี่ตาดามอาหารนะครับที่ในราคา ห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จานหลักเลยก็จะมีไส้กรอก แฮม ไข่ดาวนะครับ แล้วก็มีซีเรียลนะครับ มีนมหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็บราวนี่ ผลไม้นะครับ มีส้มแอปเปิ้ล แก้วมังกร แล้วก็มีอะไรวะ จำไม่ได้ ไม่เป็นไร แล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งจานนะครับ คือเซตเนี่ยจะเหมาะสำหรับสองท่าน ผมว่าสองท่านเนี่ยก็เยอะอยู่นะ อิ่มนะอยู่นะครับเนี่ย แต่คือผมมาคนเดียวไว้ทุกคน แล้วผมจะกินยังไงหมดวะเนี่ย เรียบร้อยนะครับ สำหรับการรีวิวนะครับ โรงแรมจะเรียกว่าม่านรูดได้ไหม มันก็ไม่ได้นะ เพราะมันไม่มีม่านรูดนะทุกคน ข้างหน้ามันก็จะเป็นที่จอดรถเข้ามาใช่ไหม อย่างที่ถ่ายให้ดูตอนแรกนะครับ ก็เขาเปิดจอด เออไม่ใช่ ถอยหลังเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็จอดเลย ไม่มีม่านรูดใดๆทั้งสิ้น ก็สำหรับใครที่แอบเมียมานะครับ ก็เต็ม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 นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาบอกราคาทุกคนนะครับ ห้องที่นี่นะครับจะมีทั้งหมด สาม ไซส์ด้วยกันนะครับ มีไซส์ S นะครับ ไซส์ S จะเป็นห้องเล็กนะครับ ราคานะครับ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้นะ ไซส์ S เนี่ยราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อ สาม ชั่วโมงนะครับ ถ้าทั้งวันเนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นไซส์ M นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต่อ สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทั้งวันเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทุกคน ส่วนถ้าเป็นห้องแบบที่ผมมารีวิวอันนี้นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต่อ สาม ชั่วโมงนะครับ ส่วนถ้าเป็นทั้งวันเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนอาหารนะครับที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ก็จะเป็น ราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับเหมาะกับทานสองคนนะครับแต่คือผมมาคนเดียว โอเคนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับส่วนครั้งหน้าผมจะพาไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับม่านรูดแถวเนี้ยผมจะเก็บมันให้หมดเลยแต่ว่าผมจะไม่เก็บแบบม่านรูดแบบธรรมดาธรรมดาซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนนะผมจะพยายามจะเก็บแบบห้องที่มันลักษณะแบบนี้นะครับที่ราคาแบบว่า ไม่เกินพันแล้วกันแบบว่าเอาที่แบบว่ามันเออราคามันสมเหตุสมผลนะกับราคาที่แบบสำหรับคนที่แบบมีเวลาน้อยนะครับอยากจะพักแค่ประมาณแค่สัก สองถึงสาม ชั่วโมงไม่ถึงโหต้องเป็นวันต้องเป็นข้ามวันขับรถไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ครับ เนาะถ้าชอบนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย นี่ทุกคนถ้าในกรณีที่เรามาคนเดียวใช่ปะเราก็เข้ามือถือเลยพิมพ์คำว่า รับงาน คือสมุทรปราการนี่อืม ทวิตเตอร์อย่างจ้า เราเข้าดูเฉยนะผมไม่เรียกหรอกนะทุกคน What the fuck หืม พอพอพอไม่ดูไม่ดูไม่ดูพอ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 